สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจนอกสถานที่มีโอกาสมาทำเชฟเทเลเบเซอร์นะครับผมปี 2013 นะครับผม ตอนนี้ ช่างก็ได้ลงโปรแกรมหมดแล้วครับ กุญแจหายหมดนะครับ มาลอง test ล็อกปลดล็อกนะครับ ช่างครับ นี่ครับไฟกระพริบนะครับ ครับผมลองสตาร์ทเลยครับช่าง ท่านใดสนใจนะครับนี่ครับผม เชฟเทเลเบเซอร์บริการถึงบ้านนะครับผม ราคาไม่แพงครับขอบคุณมากครับผม